สบายดี ครับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพ่อพี่น้องทางฝั่งลาวหรือทางภาคใต้หรือทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวต้อมบ่าวลาว channel คือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาไถนาคือเก่าพี่น้อง กำลังกินข้าวเช้าพี่น้องมา นี่เลย พี่น้อง นี่ เลยปลากระป๋องบ่าวเตียงทองพี่น้อง สิแซ่บสมคำล่ำลือบ่เนาะบ่าวต้อมก็เห็นแต่ในคลิปที่ว่า บ่าวยาวกินเนาะพี่น้องบ่าวยาวบ่าวเฮิม คลิปบ่าวเตียงทองมื้อนี้บ่าวต้อมก็มาลองชิมเบิ่งเลยนี่ ข้าวแซ่บๆเลยพี่น้อง ปาดเถา มีมกหน่อไม้อีกเนาะ หน่อไม้ เอาขึ้นไถนาไปหน่อย หมักเพชร เอาหมักเพชรหมักเพชรดิบบ่มีก็เอาเพชรเนาะพี่น้อง โอ้เอาคำใหญ่ๆไปจากบาทนะพี่น้อง นี่ ปาด ซีมเบิ่งสมคำล่ำลืออยู่บ่พี่น้อง อืม ปลากระป๋องบ่าวเตียงทอง ทั้งผู้รสชาติพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ที่สองยังบ่รู้รสชาติเบิ่งเอาอีกคำนี้ก่อนพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ เอาอีกก่อนเบิ่ง ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้รสชาติว่าแซ่บหรือบ่น่ะ ลองลองก่อน ลองก่อน ยังบ่ฮู้รส เอาอีกก่อนทางเลยให้คำ ยังพูดรสชาติว่าแซ่บอยู่บ่นี่ ปลากระป๋องบ่าวเตียงทอง บ่าวเตียงทอง เอาอีกก่อนพี่น้องคำก่อน บ่ฮู้เบิ่ง เอาคักๆเบิ่งยังฮู้รสชาติมันแซ่บบ่แซ่บ ยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแห้งปลากระป๋องบ่าวเตียงทอง แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ต้อมก็กินข้าวแล้วแหละพี่น้องลุยต่อ ไปสิพาไปหาหมู่บ่ต้อมพูดไถนาถ่ายพูพี่น้อง วันนี้หมู่มาซอยพี่น้องไปสองคน เพื่อนมาไถซอย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำกัน จัดไป เพื่อนบ่ต้อมมาซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ไถแต่เทิงผู้พี่น้องเอ้ย คือว่าบุกนักเลยมื้อนี้ ก็มันกล้าเฮายาวเนาะพี่น้อง กล้าเฮาก็ยาวเขียวกุ้มกุ้มเลย เกียมสีดำแล้วพี่น้องเนาะก็เลยไถหุด เมดมือเลยพี่น้องเลยตะเวนจนตกดิน ถือว่าแล้วประมาณนี้เลยพี่น้อง แล้วนี่ แม่นไปเลยมื้อนี้พี่น้องเลย โอ้ โอ้ ขึ้นทั้งป่าผู้แม่นเลยพี่น้องเลย เมดมือมื้อนี้ จนค่ำมับ เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องค่ำแล้ว หมู่บ่ต้อมก็นั่งท่าพี่น้องก็หิวข้าว สำหรับคลิปนี้บ่ต้อมก็สิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดบ่ต้อมก็ขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องหลาย จังใดก็ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ต้อมเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้บ่ต้อมขอกล่าวคำว่าสบายดี บายพี่น้อง